เมื่อวานนี้
ไหนดูซิว่าวี ทำอะไรอยู่
คิดว่าครูจะถามของเพื่อนไหมให้เราตอบ
อืม ก็เท่านั้นแหละ
แต่ว่าที่เราอยู่ก็เคยเป็นที่ที่แบบ
ไหนดูซิว่าวีวันนี้ทำอะไร
อันนี้ก็ไม่ได้กดถ่าย
พี่บอกเขาเจอ
เพื่อน
ต้องพูดว่าอะไรนะ ไม่ ต้องพูดว่าอะไรนะ
ขอ keyword
เออ ไม่คำที่พูดติดปากอ่ะ
นอยเหรอ
เออนอยอ่ะ นอยอ่ะ
งอม
นอยอ่ะ
แล้วเปลี่ยน นี่กดถ่ายไหม
กด
ไม่เก้ากด
เออก
ดแล้ว หมิ่นนะเก้า เขาขอฟ้อง
นอยอ่ะนิกกี้ในกล้องน่าเกลียดมาก
ก่อนแล้ว
นอยอ่ะ
แต่ผมแล้วเลยแล้ว
อันนี้อีเก้ายังไม่ลือเลยสงสัยไปนั่งกินข้าว
เออก้าวทำไมวันนี้ไม่เลย น่าเกลียดมาก
ถามเองจับ
มันสั่งได้ปะ
ดูนิกกี้เป็นผู้หญิงหัวเราะอัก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 
คนเรามันเรอ ได้
อยู่ในกล้องก็ทำตัวให้มันดีๆหน่อย นอยอ่ะ
น้อยอ่ะ เยมันหายไปไหน
นี่ไงถ่ายรูประหว่างทำงาน
เออไม่ต้องลงเยอะหรอกเอาแค่
ใช้สมองกันสุดๆนะคะ พี่น้ำพูดอะไรหน่อย
เพราะว่า
ครับ
เยอะไอ้
มันใส่ตรงนี้
ขี่ช้างยุทธคติ
ใส่มาเป็นอะไร คนไทยเชื้อสาย เออเขียนเขียนตามเลยกันเนาะ เออใช่ไหม คนไทยเชื้อสายมอญ
คนไทยเชื้อสายเขมร
มันไม่ค่อยของจอยก็ได้อยู่
มึงคิดดิ
จะทิ้ง dead air สิ
หน่อยหน่อยอ่ะ ภาษากระเทยวันนี้
ขอเสนอ
คำศัพท์ตามที่ลูก เอาให้ห้อง
แต่ว่า
แปลว่าทำให้ปังทำให้ดีที่สุด
อืม
เร็วๆออกเสียง
เอาให้หง เอาไป
เอาให้ห้อง
อะไรนะ
หน่อยอ่ะ พูดอะไรหน่อย
พูดใหม่ดิ
อะไรหน่อย
นี่
เห็นเห็นแต่ฟันไหนน่าเกลียดมาก
ไปไหนเนี่ย
ไอ้ถ่ายสารคดี เหมือนสารคดีอ่ะ
เฮ้ย เหมือนเขาถ่ายหนังไหมคือแบบถ่ายหนังแนวสารคดีอ่ะ
เออ นี่ต้องบรรยายไปด้วย
เออ ร่างทรงเลย สัมภาษณ์เกี่ยวกับป้านิ่มหน่อยค่ะ
มันยังไม่ค่อยเคี้ยว
ป้านิ่มเขา
เอาก็ตอนเด็กที่มัน
หนู หนูรู้สึกกลัวป้านิ่มเขามาตั้งนานแล้วค่ะ เขามีท่าทางแปลกๆ
มันเป็นทะเล
เวลาที่หนูมองหน้าเขา เขาก็มองหน้าหนูกลับเหมือนเขาจะกินตับหนูค่ะ
เหมือนเป็นกรเลย
เคยเห็นป้านิ่มไหม
มอง
รู้จักป้านิ่มไหม รู้จักป้านิ่มไหม
รู้รู้จักค่ะ
สัมภาษณ์ป้านิ่มหน่อย รู้จักป้านิ่มไหม
อ๋อ
ต้องบอกว่านอยอ่ะ
คนนั้นแหละ
เร็ว
ยุทธศาสตร์เขียนไงวะ
อีก้ามีแต่ฟันเลย อีนี่
ยุทธยุทธนี่ไง
เฮ้ยก้ามันมีฟันเยอะจริง
ยุทธทอทหารทอทา
โอ้ให้สอง
เอาไม่ถ่ายจริงแล้ว
รอดูนะ
โหถ่ายจริงไหมก็แม่ง
เดี๋ยวเขาจะอัพลงใน Facebook โอ๊ย ไม่อัพลง YouTube
เอ้าไอ้เหี้ยมันรู้เลย
นอยอ่ะ
ไม่มันทำ
หรือไม่รู้หรอก
สวัสดีค่ะ วอล์กวีหนึ่ง อันนี้ถ่าย
ก็ชาร์จแล้วไง ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้ว นอยอ่ะ
ขี่กันว่า
โปรสีทำไมเขียนต้องใช้ใบบรรทัดด้วย
ช่วยอะไรอีก
ไม่สวย
มันรู้ในการ
จะห้านาทีแล้วนะ Vlog Week อี พี สอง นิกกี้ปิดคลิปหน่อย
ให้นานกี่วันเลย
ดำน้ำเป็นแบบอ่า
อื ม
ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบพลังงานนิวเคลียร์ มันพกเรือดำน้ำอ่ะ
เออ ดังนะ
แล้วมันแผ่รังสีออกมาตลอดนะ คือเองถือไปอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อยเลยอะ
หมายถึงคนหรือเครื่อง
คนดิ
เอา conversation จบทำไมนี่
เอ อ
Vlog Week อยู่
คิดไม่ออกแล้ว แล้วเราจะไปซื้อเคสที่ไหน
โอเซดู Vlog Week ตัวจริงเหรอ แล้วดูนิกกี้ทำงาน
นี่เคสนี้ไม่ต้องซื้อ
เคส อ่าใช้ใช้ได้ตลอดทน
ทนทานทดสอบแล้วมาตรฐาน ไอ โอ เอส สิบสอง
ทำไมต้องใช้ iOS
กองทัพเรือไม่มันเป็นอ่าตัวย่อก็คือ International Quality อ่า
มั่ว
อะไร
มันนำหน้าด้วยคาซิโอ อีหาแล้วเป็น international มาจากไหน
ไม่ผ่านมาตรฐานการทดสอบ
ทีมที่นำเสนอเป็นทีมแรกจะได้รับรางวัลทันที
ไปเราเสร็จแล้ว
อยุธยา นะคะ สมัยอยุธยานะคะ
ไม่ทำบีด้วย
แล้วก็นะคะท่านมีผลงานสำคัญก็คือ ท่านได้รับสมญานามนะคะว่าเป็น ราชทูตลิ้นทอง
โอ
นะคะ
้
เป็นราชทูตลิ้นทองยังไงอ่ะ เพราะว่าท่านเป็นบุคคลซึ่ง เอ่อ เป็น เป็นทูตไปเจรจาจริงๆทูตที่สมเด็จพระที่พระนารายณ์ส่งไปเนี่ยรอบแรกเนี่ยเรือล่มเสียชีวิตไปเลยนะคะไม่รู้ไปไหน นะคะอันนี้เป็นชุดที่สองไปฝรั่งเศสนะคะ ตอนที่ไปเนี่ยนะท่านเป็นทูตลิ้นทองเพราะอะไรเพราะว่านะคะมี มีการเจรจาทางการค้านะคะที่ปรากฏว่าในขณะที่ไปเนี่ยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย ฝากนะคะให้ซื้อของให้ฝากให้ซื้อของให้นะคะแต่ปรากฏว่า นะ ท่าน คือฝากซื้อเยอะหลายอย่าง นะสมเด็จพระนารายณ์ ก็เลยเงินที่ไปเนี่ยไม่พอนะเพราะเงินที่ไปไม่พอเนี่ยก็ปรากฏว่านะคะ ท่านก็ไปเจรจากับทูตฝรั่งเศส นะโดยพยายามชี้ให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าทำสัญญาการค้ากับสยามเนี่ยจะได้เงินเยอะแยะเลยนะอะไรประมาณนี้แล้วมีการเจรจาขอยืมเงินด้วยนะคะเพื่อที่จะซื้อของฝากนะคะให้สมเด็จพระนารายณ์กลับมาที่ประเทศไทยด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะ ทีมต่อไปค่ะเชิญค่ะ มาได้เลยอ่ะคำใบ้ต่อไปค่ะรออยู่ค่ะ มาค่ะ
ไม่ต้องดูหรอกทำไปมันง่าย
มามาทีมต่อไปทีมนั้นถึงจะลุกนะ
เราอยากได้เราอยากได้ของขนมไหม
ตั้งแต่แรกแล้วแต่ปรากฏว่าเพื่อนวิ่งมาแซงก่อนนะ
เราจะได้มี อะไรอยู่ในมักวีคเราบ้าง
ใครคือกษัตริย์องค์ที่สิบแปดของอยุธยา
มาค่ะมา
ใครเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบแปดของ
ทีมไหนพร้อมมาเลยค่ะ
ก็ค้นหาสิ
อยุธยา
เดี๋ยวจะหมดชั่วโมงซะก่อน
ใครใครร้องเพลง เกมค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
Keyword บุคคลคนนี้นะครับ ทำสงครามกับเขมรครับ มีลูกสองคน มีการสร้างวัด มีการค้าขายกับจีน เจรจาสองเมืองหลวง มีการใช้กฎหมายครับ มีการสถาปนานะครับ แล้วก็มีสงครามสุโขทัยครับ แล้วก็ล้างแค้นให้กษัตริย์ล้างแค้นให้กษัตริย์เขมรครับ
ใครวะ
ทวนครับ สงครามกับเขมร มีสร้างวัด ค้าขายกับจีน เจรจาสองเมืองหลวง ใช้กฎหมาย สถาปนา แล้วก็สงครามกับสุโขทัยครับ
เจ้า
Keyword ครับ ใช่ครับ
เจ้านครอินทร์ไหม
ฮะ
เจ้านครอินทร์
ไม่ใช่ครับ
พระเจ้าปราสาททอง
ไม่ใช่ครับ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ พระเจ้าชัยวรมัน
อ่า เป็นคนอยุธยาครับ อ่ะ ถูกครับ
โอ้
กับการถ่ายบล็อก
เหรอเนี่ยเนี่ย พูดอะไรหน่อย
อะไรหน่อย
นะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรืออู่ทองนะครับ
จบบอกมี
เกิดเมื่อวันจันทร์ที่สามเมษายนพศหนึ่งแปดห้าเจ็ด
อี พีนี้สิ
ไปยุทธหัตถี ขี่ก้านกล้วยช่วยกรุงศรีครับ
โอ้ ดิฉันยกมือก่อนหน้าแล้ว ใครอ่ะใคร ใครบอกวิ่งแล้ว
เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ไม่เห็น
จับหูไว้ก่อนจับหูจับหู ไว้ต้องมีเดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยนะคนในกลุ่มถ่ายวิดีโอไว้ด้วยค่ะจะได้
วางวิ่งอยู่
มันมองไม่เห็นหรอก เขาจะถ่ายแค่คุณท่าน
เอาโอเคจับไว้ค่ะ อ่ะขอ keyword ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เก่งตีไก่ไปยุทธหัตถีขี่ก้านกล้วยช่วยกรุงศรี
คนแรกแน่นอน ฟรีเพย์
เอาเช็คกรรมการเช็คใครได้
เออเก้า ผม
เปิดสโลว์ด้วย
อืมไม่กล้าขาวจริง
น้อยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เองเองเองต้องดูอย่างนี้วะ เองต้องดูอย่างนี้ ก็ใช่สิอีเก้าไม่ถอดสีเขาเลย
เอาโอเคได้ยัง ใครตอบ
ไปเลย
ถูกครับ
กูจะคืนสิ
สมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็น
ปิดคลิป
ประวัตินะครับคือสมเด็จพระศรีอริยไทยครับเป็นพระมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครับโดยมีพระนามเดิมว่าพระเทียมราชาครับ
กี่อีพีแล้วเนี่ย
มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมห้าองค์ครับเท่าที่ปรากฏในประวัติศาสตร์คือพระราเมศวรพระมหินทราธิราชพระ
เหมือนถ่ายเหมือนถ่ายประกวดนางงามเลยอะ
นิกกี้มันเยอะแล้วนะ
วิสุทธิกษัตริย์และพระเทพกษัตริย์ครับมีรายการ